สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่pimพาเพลินในเยอรมันจ้า วันนี้ตัดผมสั้นเลย <laughs> เพราะว่าขี้เกียจนอนทับผมตัวเองค่ะ วันนี้เราจะมา นำเสนอพิซซ่าหน้า ทูน่ายำปลาทูน่าค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ทำพิซซ่าหน้ายำปลาทูน่าค่ะ <laughs> ปกติยำปลาทูน่าเราจะกินกับข้าวใช่ไหมคะ วันนี้เราจะยำปลาทูน่าใส่หน้าพิซซ่าค่ะ ว่าจะอ่าอันนี้เป็นแป้งพิซซ่านะคะ เดี๋ยว เอากล้องถ่ายให้ดู นี่ค่ะ อันนี้จะ เป็นเขียงสารพัดประโยชน์นะคะ <laughs> อันนี้จะเป็นแป้งพิซซ่าที่อ่าทิ้งไว้สองชั่วโมงแล้วนะคะ เราจะมาทำการนวดไล่ลมค่ะ แล้วก็จะแบ่ง อ่าเป็นก้อนสองก้อนค่ะ เพราะว่าจะทำพิซซ่าถาดกลมสองอัน คุณแม่อันหนึ่งคุณลูกอันหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เขาจะสังเกตดูนะคะ นี่ เขาจะฟูฟ่องแล้วค่ะ นี่คืออ่าใส่ยีสต์แป้ง ที่เหลือใครมีพื้นอ่าที่ที่สะอาดสะอ้านหน่อยนะคะ อันนี้ก็พี่จะใช้เขียงค่ะ ก็จะเอาแป้ง แห้งแป้งที่เราเอ่อ ร่อนแล้วที่ยังเหลือที่ไม่ได้ใส่ทั้งหมดในการคลุกกับ กับกับเอ่อ กับแป้งนะคะอืมเอ่อกับยีสต์นะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะ ทำง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ นวด นวดไล่ลมนิดๆเบาๆค่ะ เขาก็ จะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ จะเนียนค่ะ แป้งจะเนียนนี่เราก็อย่างนี้เลยนะคะ ดันเข้าไป ดันไล่ลมนี่ค่ะ นี่เขาก็จะเป็นก้อนอย่างนี้ การทำแป้งพิซซ่าไม่ยากเย็นค่ะ เพราะว่าเขาก็จะออกมาคล้ายๆเหมือนแป้งขนมปังนี่แหละค่ะ จะฟูหรือไม่ฟูอยู่ที่เรานวดนี่แหละค่ะ นะคะ เราก็จะทำการแบ่งแป้งค่ะ ถ้าใครมีที่ตัดก็ใช้ที่ตัดนะคะ เสร็จแล้วก็นวดเขาอีกรอบนึง นี่ค่ะก็ดันดันเข้าไปอย่างนี้นะคะเป็นการไล่ลม มันเป็นการที่แบบไม่ยุ่งยากค่ะนี่ เราก็อย่างนี้เลยค่ะปิดตูดเขา นี่ค่ะ ได้แล้วเราก็จะทิ้งไว้ในอ่างเหมือนเดิมนะคะ อ่างนี้จะมีแป้งมันอยู่นะคะนี่ ถ้ามันไม่นั่นก็โรยไปอีกค่ะก็จะให้เขาขึ้นอีกรอบหนึ่งนะคะจะเอาผ้า คลุมไว้ อีกรอบหนึ่ง แล้วทีนี้เราก็จะเริ่มไปทำหน้าในระหว่างที่เราทำหน้า ระหว่างรออันนี้นะคะเราก็ ไปทำหน้าแล้วก็เราก็วอร์มเตาไว้เลยนะคะ เราวอร์มไว้ก่อนสองร้อย นี่ค่ะให้มันอยู่ห่างๆกันนะคะเดี๋ยวเวลามันขึ้นแล้วมันจะมาติดกันติดคุมนะคะ คุมอย่างนี้แล้วก็เอาเขียงทับเลยค่ะเพื่อไม่ให้ อันนี้ก็ได้หั่นฝอยๆใส่ไปเลยค่ะอันนี้เป็นชีสที่ใส่กับขนมปังจะออกเค็มนิดนึง มะนาวเราจะไม่ค่อยอยากยุ่งของเขาเดี๋ยวเขาบอกไม่อร่อย <laughs> เขาโตแล้วค่ะเขาก็ทำเก่งเนาะ นี่ล่ะค่ะ ผงนัวนิดนึง เป็นคนรสชาติไทยๆค่ะ ให้มันมีรสชาติเป็นรสชาติของยำนะคะ <laughs> ของยำค่ะ นี่ค่ะเราก็จะใส่นิดนึงเพราะมันจะได้ไม่แฉะค่ะถ้าใส่ เจ้มจ้นเกินไปมันจะแฉะจ้ะนี่น่ากินแล้วใช่ไหม เห็นไหมคะ แค่นี้ละค่ะรสชาติคนไทย มันก็จะแห้งๆนะคะไม่มีน้ำค่ะเพราะเราไม่เน้นน้ำ ไม่เน้นแฉะ นี่ค่ะ แล้ว แล้วเขาจะมีซอสให้แบบนี้ค่ะเป็นซอสที่สำเร็จแล้วใส่กินกับปลานี้นะคะเราก็จะทำแป้งพิซซ่าเป็นขนมปังให้เขาค่ะแล้วล่ะค่ะทีนี้เมื่อหน้าเราพร้อมแล้วเราก็มาจัดการ แป้งได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะแป้งโรย ค่ะ เราก็จะ มาค่ะเราก็มานวดแป้ง นี่ค่ะ แป้งทามือซะหน่อยค่ะมันจะได้ไม่นั่นเราก็นี่เลย บี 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 เลยค่ะ ยืดยืดเขาหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาอ่าใครชอบหนาชอบบางแล้วแต่นะคะหน้าพิซซ่า บางคนก็ชอบหนาบางคนก็ชอบบาง นวดอย่างนี้นะคะ อันนี้จริงๆเขาจะมีที่จับตรงนี้แต่ว่ามันหลุดก็เลยนี่แหละค่ะ เอาอย่างนี้เลย ถ้าใครไม่มีก็ใช้ขวด น้ำปลาหรือว่าขวดแม่โขงก็ได้นะคะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนี่ค่ะ คลึงไปคลึงมา นี่ค่ะ คลึงไปเลย คลึงเขาไปให้มันกว้างๆ ซ้ายขวาหน้าหลัง ถ้าแป้งหนานะจ๊ะ แต่อันนี้ไม่น่าค่ะ นี่เราก็จะยืดอย่างนี้นี่ค่ะ นี่ ยกยกเขาให้มันยืดระวังเขาขาดนะคะ แต่พี่เป็นคนที่แบบ ไม่ชอบหนาค่ะ ใส่ถาดเลยจ้า นี่ค่ะ เก็บขอบนิดหน่อย นี่ค่ะ แล้วก็ยกขอบขึ้นมาหน่อยนะคะ นี่นี่ เอาดันดันให้ขอบมันถึงกันค่ะ ใช้ส้อมนะคะ จิ้ม นี่ค่ะ ให้เขาเป็นรูๆเพื่อให้แป้งได้สุกง่ายค่ะ พิซซ่าไม่ใช่เป็นอะไรที่ยุ่งยากนะคะทำกินเองในบ้านก็ได้ เพราะว่าถ้ามีเด็กๆเยอะ หลายๆคนแล้วมันไปซื้อเขาอันหนึ่งก็ อ่าสองร้อยสามร้อยมันก็จะเปลืองนะคะ เราก็มีอะไรก็ ทำในครัวในครัวมีอะไรทำกินได้เลยจ้ะ เพราะว่าพวกไส้กรอก อย่างพวก แฮมอย่างนี้นะคะ พวกนี้มีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่นะจ๊ะ ยี่ห้อใดก็ได้ ใส่ถ้วยไปเลย นี่ประมาณสักสองช้อนโต๊ะ สับปะรดเราก็บีบน้ำออกซะหน่อยนะคะ ถ้าเป็นมะเขือเทศลูกใหญ่ก็ควรจะใส่เอ่อ ควรจะเอาเม็ดออกนะคะ เพราะว่าเม็ดมันจะพาให้แฉะ แป้งทาหน้าค่ะ ถ้าใครมีผงออริกาโน เป็นใบเขียวๆนะคะ ก็ใส่ลงไป แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ เราก็จะทำการ ทาไปทั้งอย่างนี้เลยค่ะ เพราะเราไม่เอารสชาติของอะไรนะคะ นี่ เราก็เกลี่ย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 ไป เราใส่สักประมาณแค่สองช้อนโต๊ะกำลัง แค่นี้แหละค่ะ วางเลย นี่ค่ะ ใครชอบหน้าหนาๆเนอะๆเอาเลยค่ะ ตามสบาย เราจะกินหน้าไหนเราใส่ได้ตามสบาย เราทำเองเนาะ ไม่ต้องกลัวอ่ามันจะเปลือง เราก็หน้าทูน่าเลยจ้ะนี่ นี่เลยค่ะมากน้อยใส่ไปเลยเราก็เน้นหน้าค่ะไม่เน้น นี่ค่ะ อันนี้ หน้านี่ถ้าเราใส่ไม่หมดเราก็เอาไว้ อ่า <laughs> เยอะไปหน่อยแต่ก็โอเคค่ะ ชอบ ถ้าทำไม่หมดนะคะนี่ก็ได้ใส่ได้ตั้งหลายหน้าเนาะหลายแผ่นนะ แต่เป็นคนที่แบบโลภมาก นี่ค่ะเราก็วางไปเลย ทุกอย่างก็ให้มันแห้งๆหน่อยนะคะอย่าให้มันเป็นน้ำมาก ใช้เวลาประมาณ สิบสองนาทีนะคะในการนึ่งไฟด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเห็นไหมคะหน้าตา สวยงามแค่นี้ล่ะค่ะ ชีสอันนี้เขาจะออกรสเค็มหน่อยนะคะ เราก็วางไปเลยค่ะนี่จะฉีกหน่อยก็ได้อ่า ถ้าใครชอบมากก็ใส่มากจริงๆอ่ะชีสที่เขาใส่พิซซ่าเขาจะมีขายนะคะ แต่อันนี้พี่จะใส่แค่พอเป็นพิธีไม่ไม่ไม่เอาเยอะ เอาเป็นว่าพิซซ่ามีหน้าชีสเนาะ <laughs> เขาบอกแล้วว่าสไตล์คุณพิมพ์มีอะไรก็ใส่ไปเลยในครัว ในตู้เย็นมีอะไรไม่เน้น อ่าว่าจะต้องเลิศหรูหรูหราฮาหรูฮาหลานี่แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วใส่เตาได้เลยเราก็เบาเตาลงนะคะ ใช้แปดสิบองศา ความร้อน โอเคค่ะเราก็ตั้งเวลาเราก็ประกบเป็นเหมือนเคบับละค่ะ <laughs> นี่ เว้ยเว้ย ให้มันเป็นวงกลมนะคะ นี่ค่ะ ได้หรือยังนี่ค่ะ เราก็ งับเลยเลยค่ะ เอาคาบไปอย่างนี้เลยนะคะนี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการเอาไป เข้าเตาอบ ให้คุณพิมพ์เนาะ นี่จ้าหน้าตาน่ากินไหม นี่มาดูขนมปังของคุณชายนะคะนูนค่ะเดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ รอแป๊บหนึ่ง ตูดเข้าข้างหลังค่ะอันนี้ข้างหลังนะคะสวยมาก
เสร็จแล้วค่ะ ลองไปทำกินดูนะคะ รับรองค่ะ รสชาติอร่อยถูกใจ รสชาติแปลกๆ ไม่ซ้ำใคร แล้วก็ไม่เลี่ยนนะคะ กินอร่อยมาก เดี๋ยวจะลง อ่า สัดส่วนของแป้ง แล้วก็ยีสต์ แล้วก็วิธีทำไม่ให้ดูนะคะว่า ทำยังไงจะให้แป้งนุ่มฟูค่ะ คลิปนี้ก็ ปิดคลิปด้วยหิมะสวยๆนะคะ พอดีวันนี้เลิกงานตอนทุ่มครึ่งค่ะ ก็เลยเดินมาที่รถจะมาขึ้นรถกันกับเพื่อนๆ พอดีมาเห็นใบต้นไม้ค่ะ เขา ไม่มีดอกนะคะอันนี้แต่ว่า น้ำแข็งจับจนกลายเป็นคล้ายๆเหมือนดอกเขาเลยค่ะ สวยงามมากจริงๆ สวยจนอยากให้หลายๆคนได้เห็น ในความงามในภาพก็อาจจะยังไม่สวยมากเท่าไหร่แต่เห็นกับตานี่คือสวยงามวิบวับวิบวับมากเลยค่ะ ก็เลย ถ่ายมาให้หลายๆคนชมกันนะคะ นี่คืออ่าน้ำแข็งที่จับบน ใบของต้นไม้ ที่เขาปลูกไว้นะคะ มันก็เลยสวยเหมือนกับเหมือนเป็นดอกไม้เพชร วิบวับนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ยังไงไปลองทำพิซซ่ากินดูนะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ คลิปนี้ขอบายบายเท่านี้ค่ะ